สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ ชิทแชท by Alina เนอะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง episode นะคะ เราเข้า episode ที่ หก แล้วนะคะ กับการเส้นทาง Twin Flame นะคะ ในการตื่นรู้ ตามขั้นตอนแล้วก็ stage ต่างๆ เราเริ่มกันมาตั้งแต่ พลังงาน feminine นะคะ เป็นผู้ขับเคลื่อนนะคะ ในภารกิจนี้นะคะ เอาตีซะว่าเป็นส่วนใหญ่เนาะนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จนพลังงานที่ feminine ได้รับบาดเจ็บมานะคะ แล้วก็ Twin Flame คืออะไรนะคะ แล้วก็จนถึงเข้าสู่ stage ต่างๆนะคะ การพบเจอกัน การวิ่งหนีวิ่งไล่นะคะ จนณปัจจุบันนี้นะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ขบวนการของการตื่นรู้นะคะ ในช่วงจังหวะที่ เอ่อเราเริ่มที่จะตื่นรู้เนี่ยค่ะ หลายต่อหลายคนนะคะ มีความไม่เชื่อใจ ไม่มั่นใจนะคะ ไม่ไว้ใจ กับเส้นทางที่มันดูแล้ว มันดูแปลกใหม่นะคะ สำหรับเรา มันดูเป็น มันค่อนข้าง challenge พอสมควรนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ ไม่ได้มีประสบการณ์ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ แต่เนื่องจากว่า คนไทยอะค่ะ มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรา เป็นดินแดนพระพุทธศาสนา นะคะ เราค่อนข้างที่จะมีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในประเทศอื่นๆ หรือ ใน แถบยุโรปหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่า ศาสนาพุทธเนี่ยเราค่อนข้างชัดเจน นะคะ ในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ มันก็เลยทำให้ เราเข้าใจไม่ยากสักเท่าไหร่หรอกในเรื่องของการตื่นรู้นะคะ ตัวของเอลิน่าเองเนี่ย ก็ มาสายตื่นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนที่เข้าไปทำบุญที่วัดนะคะ มีกฐินมีผ้าป่า ถวายเพลนะคะ หรือ สร้างอุโบสถนะคะ หรือ ถวายปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย เราก็คือทำตามพุทธศาสพุทธศาสนิกชนตาม ปกตินะคะ จนพอเริ่มเราเริ่มเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้มากขึ้นเนี่ย ไม่ได้หมดศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ แต่ เราก็จะเข้าใจในอีกบริบทหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่งของการที่เราจะเข้าถึงความเป็นตัวเราอะฮะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตามพลังงานที่ อยู่รอบๆตัวเรา เสียมากกว่านะคะ ทีนี้เมื่อเราเกิดการตื่นรู้นะคะในเส้นทาง Twin Flame สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ แล้วทุกๆคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะตีสักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็ต้องเจอนะคะ ก็คือในเรื่องของ Dark Night of the Soul นะคะ Dark Night of the Soul ฟังฟังชื่อแล้วก็ดูแบบ นะ ค่ำคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ โอ้ ดูแล้วฟังแล้วแบบ ซีเรียสนะนะคะ แต่ถามว่าตอนแรกๆอะค่ะ เราจะรู้สึกกลัว Dark Night of the Soul นะคะ มันเป็นอะไรที่เราจะถูกกลืนกินเข้าไปไหมนะคะ เราจะถูกกลืนกินเข้าไปไหม เคยดูหนังแบบ horror film ไหม อ่า เขาเรียกว่าหนัง หนังออกกึ่งผีอะ ของ ของฝรั่งอะ มันจะลักษณะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น มันทำให้เรานึกภาพไปแบบ แบบนั้นเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะคะ สำหรับตัวเอลีน่าเองอะ กลับมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ Dark Night เนี่ย คง คงแย่อยู่เหมือนกันนะคะ คง คงไม่ตื่นรู้ แล้วก็จากบางคนนะคะ การเข้าสู่ Dark Night บางคนเนี่ย ใช้เวลาหลายปีนะคะ หลักปีอะคะ เพื่อนของกัลยาณมิตรของเอลีน่าบางคนก็ปีกว่าๆนะคะ ของเอลีน่าเนี่ยเข้า Dark Night เนี่ย เอาจริงๆน่าจะตกอยู่ประมาณเกือบเกือบสองปีได้นะคะ เกือบเกือบสองปี แล้วก็มันเป็นช่วงที่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ร้าย เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ร้ายนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย คือเอลีน่าอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตกับในสังคมของชาวยุโรปเนี่ย มา มาโดยตลอดเป็นระยะเวลา สิบแปด ปี อ่า มีการเขาเรียกว่าอะไร มีจุดสูงสุดของชีวิตนะคะ ที่เราได้เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม แล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีเงินมีทอง คือเอาพูดง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ย ใช้เงินแทบไม่นับนะคะ มีเท่าไหร่จะหาเก็บใส่กระเป๋า แล้วก็อยากใช้ก็คือใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีความรู้สึกว่าชีวิตมันก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ คนเรามีความรู้สึกว่าการที่เรามีเงินเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข แต่มาวันหนึ่งอะค่ะ มัน มันถึงเวลา อ่า มันถึงเวลาทุกอย่างอะค่ะ เขาจะค่อยริบเอาจากเราอะไปทีละหนึ่ง ทีละสอง ทีละสาม ทีละสี่ บางทีเราคิดว่าเรื่องนี้เราตัดสินใจถูกต้องแล้ว เฮ้ย แต่ทำไมเราพลาด อ่า ตอนนั้นคิดไม่ได้ว่าเพราะอะไรนะคะ ตอนนั้นคิดไม่ได้ว่าเพราะอะไร ก็แต่ก็ยังดีที่ว่า เอ่อ เป็นโซแพนที่เราวางมาเนาะ เพื่อที่จะเราต้องมาเรียนรู้ใน ในสิ่งเหล่านี้ ทุกอย่างนะคะ ก็ใช้เวลามาเดินทางมาจนแบบ ถึงจุดที่ว่า เฮ้ย เหมือนหลังชนฝา อ่า เหมือนหลังชนฝา งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มีนะคะ แล้วก็แบบ สิ่งที่เคยมีอ่ะอะฮะในในชีวิตอ่ะมันไม่มีเลย อะฮะมันไม่มีเลย จนวันหนึ่งเนี่ย อะฮะจำได้ว่า ในขณะที่ไม่มีเลยเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือคนเข้ามาปรึกษาเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะคะหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่บางอย่างเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้มีความรู้นะคะ แต่ก่อนหน้าที่คนคนนี้จะเดินเข้ามาหาเราสัก วันหนึ่ง หรือประมาณครึ่งวันหรือประมาณสองชั่วโมงเนี้ย มันจะมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะมา offer เราให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขกับปัญหานี้ยังไง หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันทำให้เราสามารถตอบโจทย์กับคนที่เข้ามาปรึกษาเราได้มันเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสามเดือน เฝ้าถามตัวเองว่าทำไม อ่าเฝ้าถามตัวเองว่าทำไม แต่ในขณะเดียวกันที่เราช่วยคนอื่นนะตอนนั้นน่ะ มันมีอยู่อย่างหนึ่งอะว่าทำไมเรายังดูเหมือนช่วยตัวเองไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมันดูเหมือนเราปลดล็อกอะไรไม่ได้เลยอะ มันผิดตรงไหนเหรอมันพลาดตรงไหนเหรอ เราก็ถามตัวเองเข้าไปข้างใน จนวันหนึ่งเนี่ย เอ่อมีเหตุการณ์ที่ว่า ได้รับข่าวบางอย่างจากเมืองไทยนะคะ ทำให้เรารู้สึกเสียใจมากแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอเค อืม ในเมื่อถ้า เราสูญเสียสิ่งนี้ไปแล้วอ่ะก็ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า สุดท้ายเราก็ไม่ได้สิ่งนี้ไปเวลาเราตายไปอยู่ดี ถูกไหมคะ เราก็เลยคิดว่าเออก็ตัดอกตัดใจแล้วกันแต่ ในขณะที่เราตัดอกตัดใจอ่ะเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเออ เราก็ยังอะไรอาวรณ์อยู่เนาะ สักพักหนึ่งอะค่ะก็ร้องไห้อะค่ะอยู่ในบ้านจำได้ตอนนั้นเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ก็ร้องไห้อยู่ในบ้านคนเดียวแบบ แบบร้องไห้แบบโฮเลยเออว่าเฮ้ยในขณะที่ ในเทศกาลแบบเนี้ยทุกคนควรที่จะได้รับข่าวสารนะคะที่ดีๆนะคะที่เป็น positive ทำไมฉันจะต้องตกมาอยู่ในสภาพนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนโทรเข้ามาหาเราที่ที่เขาแบบหนักกว่าเราอะเออเขาหนักกว่าเราอะแล้วเขาเลือกที่จะแบบ ไม่รู้เขาจะไปหาใครแต่เขาเลือกที่จะมาหาเรา ไอ้มันก็น่าแปลกตรงที่เราก็ก็อ้าแขนที่จะช่วยเหลือเขาทั้งๆที่ข้างในเราก็ทรุดพอสมควร เราก็เลยบอกว่า เอางี้ละกัน ถ้าเราจะต้องช่วยเหลือใคร เรายินดี เราจะให้หมดเลย เรายอมและเราให้หมดเลยแต่ในทางกลับกันน่ะอ่าฮะ จักรวาลก็ต้องให้เราด้วยนะ ไม่ได้ให้หมายถึงให้ทรัพย์สินเงินทองนะคะต้องให้องค์ความรู้กับเราเพื่อที่จะให้เราอ่ะไปถ่ายทอดบอกเขาให้ได้อ่ะเพื่อแก้ไขให้ได้อ่ะ ทำให้เราใจฟูขึ้นอ่ะอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะก็ได้ อ่าฮะเรายอม มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ค่ะ เรื่องปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับเอลีนานะคะ วันที่หนึ่งนะคะ มกราก็คือผ่านมาอีก ห้าหก วันเนาะ ประมาณนี้ เอลีนาก็ได้รับข่าวดีนะคะ ว่าสิ่งที่สูญเสียไปเมื่อวันที่ช่วงคริสต์มาสอะค่ะ เอลีนาได้กลับคืนมานะคะ ได้กลับคืนมาแบบที่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันเหมือนยกภูเขาออกจากอก อืม มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะ เอลีนาได้ปลดล็อกถึงสองเรื่องนะคะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจคำว่า ซีโรราบ หรือยอมจำนนว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันแค่นี้เองเลย มันอยู่ที่ใจของเราอะค่ะว่าวันนี้เราได้รู้แล้วว่าเราเดินทางมาถึงจุดนี้เนี่ย ด้วยโซแพนของเราเนี่ย เราวางลงมาแล้วว่าเราต้องเป็นผู้ให้นะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ เราต้องเป็นผู้ที่ support นะคะ ให้กับใครหลายๆคนเพื่อที่จะพยุงเขาสร้างความเข้าใจให้เขานะคะ ได้สามารถที่จะเดินต่อไปในทิศทางที่ ที่ดีขึ้นนะคะ เขาจะตื่นรู้หรือเปล่าเนี่ย อันนั้นก็คือเป็นปัญหาของเขาแหละ แต่เอลีน่ามั่นใจว่าอย่างน้อยๆอะค่ะ เขาก็จะได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรอะ การช่วยเหลือการเยียวยานะคะ จากการที่เอลีน่าได้ guideline ให้เขาในแต่ละเรื่อง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยปัญหาค่อนข้างหลากหลายนะคะ มีทั้งเรื่องกฎหมายครอบครัวนะคะ มีทั้งเรื่องภาษานะคะ แล้วก็มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมนุษยธรรมนะคะ หลายๆเรื่องเข้ามานะคะ เราได้เรียนรู้ จนเมื่อเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นนะคะ เป็นตัวกระแทกพลังงานที่ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะคะ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ผู้ต้องสงสัยของเอลีนาในเส้นทางทวินเฟลมอะค่ะ เขาก็เกิดอาการตื่นรู้ขึ้นนะคะ ได้มี เขาไม่ได้ทักทายมาหาเป็นการส่วนตัวนะคะ เขาแค่เหมือนกับเข้ามาสะกิดเราให้เราได้รู้ว่าเฮ้ย เขา เขายังอยู่นะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็คือขั้นตอนนะคะของ Dark Night of the Soul ที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งถามว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้อยู่ไหม ก็ยังเจออยู่นะ เอาจริงๆยังเจออยู่เป็นช่วงๆ แต่พอหลังจากที่ตื่นรู้แล้วอะค่ะ เราจะรู้เลยว่าการที่เราเจอ Dark Night of the Soul อะ ในทุกๆครั้งอะ มันจะเป็นเหมือนบททดสอบที่ทำให้เราเลื่อนระดับ อ่า เลื่อนระดับจิตของเราอะค่ะ ให้ เกิดการตื่นรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีจิตที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะนั้นเราจะได้มีโอกาสเรียนรู้จากแต่ก่อนอย่างที่บอกว่า เป็นปีขึ้นหลักปี หลังๆเป็นหลักเดือนนะคะ อาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนนะคะ หลังๆเป็นอาทิตย์ นะคะ แล้วก็หลังๆก็เริ่มที่จะแบบ สามสี่ วันอะไรประมาณนี้ คือเราเริ่มที่จะมีสติรู้ตื่นรู้ทันว่า อืม กลไกเหล่านี้มันเป็นกลไกของการกระเทาะอีโก้อัตตาของเราเพื่อ ให้เราเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับสู่อะฮะตัวตนนะคะ ที่ ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอลีน่าไม่อยากให้เพื่อนๆเนาะ ต้องหวาดกลัวกับคำนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย แล้วก็ Dark Night of the Soul เนี่ย สำหรับเอลีน่าเนี่ย เอลีน่ามองว่าเขาเป็นเพื่อนด้วยซ้ำนะคะ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็คงไม่มี การตื่นรู้มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เอ่อ ในส่วนบางคนถามว่า แล้วอย่างเวลาที่ อันนี้มีคำถามถามเอลีน่ามาเนาะ ว่าเวลาที่ฝั่งตรงข้ามของเราอะค่ะ เขาเข้า Dark Night of the Soul เนี่ย เราควรปฏิบัติตัวหรือทำตัวยังไงนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรยากอีกเช่นเดียวกันก็คือ อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณเชื่อใจว่าเรากับเขาคือก้อนพลังงานเดียวกันนะคะ ก็ขอให้คุณนะนะคะ จงส่งความรักตรงนี้ให้กับตัวเองนะคะ เพราะการส่งความรักตรงนี้ให้กับตัวเอง มันเป็นการส่งความรัก ผ่านถ่ายทอดลงไปถึงตัวเขาด้วยเช่นกัน เนาะ หลายๆครั้งอะค่ะ ที่เอลิน่าจะรู้สึกสัมผัสได้ว่า อยู่ดีๆก็จะรู้สึกท้อใจนะคะ เหนื่อยนะคะ มีสภาวะที่รู้สึก เอ๊ะ ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่ได้เจออะไรนะ แต่ทำไมรู้สึกดิ่งจัง รู้สึก มันห่อเหี่ยวจังเนาะ ก็จะแบบปลอบใจตัวเองว่า หรือปลอบใจเขาอะเนาะ ผ่านตัวเราว่า ไม่เป็นไรเลยนะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะเธอ แล้วฉันก็มั่นใจว่าเธอจะทำได้ ฉันทำได้เธอก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะยังไงก็แล้วแต่เส้นทางเนี้ยนะคะ เราจะจับมือแล้วไปด้วยกัน นะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารผ่านทางโทรจิตนะคะไป ซึ่งถามว่า เขารับรู้ไหม อย่างที่เอลีน่าบอกอะ ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อกี้ที่พูดว่า ถ้าเรามั่นใจแล้วเราเชื่อว่าเขาคือก้อนพลังงานเดียวกับเรา เขาจะสัมผัสใจตรงนี้ได้นะคะ แล้วถ้าเขาไม่ใช่ มันก็จะมีก้อนพลังงานที่มันใช่เนี่ยแหละค่ะ อีกฝั่งครึ่งพลังงานของเราเนี่ย เขาจะรับรู้ได้เอง อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไปเอง แล้วอะไรที่ใช่อะเขาจะชัดเจนขึ้นมานะคะ นั้นเนี่ยจากที่เอลีน่าเคยสัมภาษณ์เนาะ ผู้ต้องสงสัยของเอลีน่าเองเนี่ย เอลีน่าถาม เอลีน่าถามว่าถามจริงๆเขารู้สึกถึง ความรู้สึกบ้างไหม เขาบอกเอาจริงๆ เขารู้สึกเขาสัมผัสหมดแหละ แล้วก็เขาก็รู้ด้วยว่าเราอยู่ข้างๆเขาเสมอ เอลิน่าก็ถามว่ามันเป็นยังไงอะ อยากรู้ อันนี้อยากรู้จริงๆ อืม เขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกเย็นๆ อ่าฮะ มาที่ รอบๆตัว รอบๆความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกเบาสบาย อ่า เขาบอกมันเป็นความรู้สึกเบาสบาย บางทีเนี่ยกำลังหัวร้อนคิดเรื่องอะไรอยู่ ก็รู้สึกว่าเออมันหายไปมันเย็นขึ้น อะไรทำนองเนี้ย ซึ่ง เราก็บอกว่าอ๋อโอเค แต่เราไม่ได้บอกเขานะว่าเราทำยังไง เราไม่ได้บอกเขานะ แต่เราแค่บอกว่าเออเราส่งกำลังใจให้นะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบรู้ว่า เราไม่ได้ไปไหนจากเขาเลย นึกออกไหมคะ ทีเนี้ย เอ่อ สัญญาณเหล่านี้ค่ะ ก็เอลิน่าก็โชคดีนิดนึงนะคะ ที่ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ เราก็สามารถที่จะรีเช็คพลังงานกันได้อยู่เสมอ นะคะ ก็จะถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนช่วงที่ เอ่อ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันมีช่วงแรกๆอะค่ะ ซึ่ง ด้วยความที่เราตื่นรู้มาได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ เราก็จะมีพลังงานที่ ค่อนข้างจะละเอียดกว่าเขาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเองเนี่ยก็คือเหมือน เหมือนมาแบบลักษณะแบบแลๆมาเลย อ่า ก็คือยัง ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงแรกๆอะค่ะ เขาจะเจอ Dark Night of the Soul ค่อนข้างเยอะ นะคะ เพราะมันเป็นการปรับพลังงานของเขาเพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลนะคะ ในเรื่องของพลังงานให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะโดน หลายหลายขั้นหลายอย่างเลยทีเดียวก็คือทั้งด้านร่างกายเนาะ จะแบบเจ็บป่วยไม่สบายบ่อยมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะ การเงินเจอหมด คือเอาพูดง่ายๆว่า Dark Night of the Soul เนี่ยมาหมดทุกทางนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ติดต่อกันประมาณ สามสี่ เดือนได้ สามสี่ เดือนได้ ซึ่งเอาจริงๆก็น่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เขาเคยถามถึงสภาวะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อืม แต่มันมีอย่างนึงนะ เป็น เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า เขาเองอะถึงเขาทุกครั้งที่เราเจอกันเนี่ย เขาจะโดนปรับสภาวะนี้ตลอด เขาเองเขาก็ไม่เคยที่จะแบบ หนีหายจากเราเลยนะ อ่า เหมือนกับเขาก็สู้อ่ะ เขาสู้อ่ะ แต่ตอนนั้นนะเขาไม่รู้หรอกว่าเขาสู้เพื่ออะไรหรืออะไรยังไง เสร็จแล้วจนเขาเริ่มตื่นรู้ขึ้นช่วงหลัง เขาเราก็เลย เอ่อ เขาเรียกรำลึกความหลังให้เขาฟังว่าช่วงแรกๆอ่ะจำได้ไหมที่มีเหตุการณ์แบบนี้นี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ เขาบอกว่าเอ้ยจำได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าอ๋อ อันนี้คืออะไรอะไรเงี้ย เราก็บอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่า Dark Night of the Soul มันเป็นลักษณะของการปรับพลังงานเพื่อให้มันมีความเสถียรกัน ให้มันเข้ากัน เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเขาเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย แล้วซึ่งมาณปัจจุบันเนี้ย พลังงานเขาเนี่ย ตามหลังเอลีน่านิดเดียวเองนะคะ ซึ่งใช้เวลาเร็วมากนะคะ นั้นเนี่ยหลายท่านเนาะเข้ามาปรึกษาว่าโอ๊ยเขาจะตื่นรู้เมื่อไหร่ แล้วเขาจะทำพลังงานได้ไหมนะคะ เขาจะ เอ่อมีศักยภาพอะค่ะเหมือนอย่างที่เรามีไหม เขาจะมีทุกอย่างเหมือนที่เรามีค่ะ ดีไม่ดีมีมากกว่าเราอีกนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ ว่ามัสคลีนน่ะศักยภาพเขามาเพื่อปกป้องดูแล นะคะ แล้วก็ ยังไงซะเนี่ยเขาอะต้อง ไม่น้อยหน้าเราเหมือนกันนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเขามาเพื่อ support เราก็ support กันซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้ไว้ใจนะคะกับ เส้นทางที่ได้เลือกเดินแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งอะค่ะ ฟังเสียงตัวเองข้างในเยอะๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนในการตัดสินใจในแต่ละครั้ง เหมือนกับเวลาที่เราเดินข้ามถนนนะคะ เรามองซ้าย เรามองขวา เรามองซ้ายแล้วกลับมามองขวาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องปกติ มองให้ชัด มองให้มั่นใจก่อนที่คุณจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่าเส้นทางตรงนี้ที่คุณจะก้าวข้ามไปเนี่ยมันปลอดภัยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณน่ะปลอดภัย คุณจะไปถึงฝั่งโดยที่ มันไม่ได้ยากเลย นะคะ มันไม่ได้ยากเลย แล้วในหลายๆครั้งอะค่ะ ที่เอลีน่าเนี่ย ใช้วิธีของการฟังเสียงหัวใจมากขึ้นนะคะ ฟังเสียงตัวเองมากขึ้น จะขอบอกว่าชีวิตที่ใช้ณปัจจุบันเนี้ยไม่ยากเลย นะคะ แล้วสงบ แล้วก็เข้าใจ ทุกอย่างเนี่ย พอเราได้เดินมาถึงทางจุดที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มาเป็นจุดที่ที่เราเห็นโซแพนของเราแล้ว เราจะรู้เลยว่า ทุกอย่างเรากำหนดมาหมดแล้ว แต่เราเลือกที่จะดื้อดึงนะคะ ดื้อดึง แล้วก็เดินให้มันสะบัด เขาเรียกว่าสเปะสปะไปเรื่อย นะคะ สเปะสปะไปเรื่อย ใช้หัวใช้อัตตานะคะ มี มีตรรกะ อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ใช้อีโก้เป็นตัวตัดสินเยอะแยะมากมาย เลยทำให้เรื่องราวอะค่ะ บางเรื่องราวเนี่ยกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยมันใช้เวลานาน นะคะ ก็วันนี้เนาะไอรีนาก็มารวบในสามหัวข้อเลยนะคะ ซึ่งหัวข้อก็มีการกระเทาะอีโก้อัตตานะคะ แล้วของ Dark Night of the Soul เริ่มเข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้ แล้วก็ในบทบาทของการที่เราเมื่อเรายอมจำนนยอมศิโรราบแล้วนะคะ เราก็ เข้าสู่เส้นทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งต่อไปนะคะ อืม เราก็จะเริ่มกลับมาทำภารกิจนะคะ เริ่มที่จะทำภารกิจในส่วนของเรานะคะ ในส่วนของเราก็คือภารกิจเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสกลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อพลังงานของเราดีขึ้นนะคะ การกลับมาเจอกันนะคะ แต่ไม่ใช่การรียูเนียนนะนะคะ การกลับ เข้ามาเจอกันนะ เพื่อที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน ก็จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ในส่วนของเอลีน่าเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนนี้คือกลับเข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทำงานร่วมกันนะคะ ก็ ยังไงแล้วเอลีน่าก็ขอเป็นกำลังใจค่ะนะคะ ให้กับที่ผู้ที่เข้าร่วมเส้นทางในทุกๆท่านนะคะ ส่วนใครที่ต้องการ เข้ามาเช็คพลังงานคู่ทวินนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ในข้อความ inbox นะคะ หรือ Line แอด นะคะ ที่แจ้งไว้นะคะ ตรงข้างใต้ข้อความนะคะ แล้วก็มี คำถามอะไรก็สามารถที่จะวางคำถามไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจ ทุกๆไลค์นะคะ ทุกๆแชร์ แล้วก็ ทุกๆการติดตามที่รับชมรับฟังนะคะ เอลีน่าขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเนาะ สวัสดีค่ะ